น้อย ปั่นจักรยานผ่าหิมะกระเป๋าหนักๆแนบหลังจั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตเมืองนอก บรรยากาศหนาวเนาะ
Mor, det er snebold.
แม่นหิมะตกฝนตกก็ต้องไป Tag den op, skat. Lukker, se, se, lukker, se, se, kig på mor. Lukker hands, lukker hands her. Godt. Lukker. Så takker hin op. Takker hin.
Mor,
Det her, du sådan tak det her op. Hin op. Godt, dygtig, skat. Husk ikke? Husk, når de fryser, skal tage hin op, okay? คุณลมปั่นป่วน ว่าให้คิดนำจั่งใด เมืองไทยเนาะพี่น้อง เฮาเคยเฮ็ดอะลูก
Mor, så snebold, mor, nu.
โอ้ย หิมะเข้าปากแม่ว่าซั่นว่ะ Der går den vej, skat. Går den vej. Kigger på lys der. Kigger der. Går der. Går sammen med paponไป โอ้ Kommer Venus. ไป Venus går sammen med Justin.
Kan nu gå se.
Ja.
Gå se.
หนาว ดอกไม้ก็กลายเป็นหิมะหมดแล้ว พุ่น
Mor, se.
ดอกไม้หิมะว่าซั่น จัสตินว่า Kom så. พุ่นน่ะ วีนัสเล่นหิมะแล้ว พุ่นน่ะ ดอกไม้ ดอกกุหลาบเป็นหิมะหมดแล้ว อู้ อุ้ย ก้อนใหญ่กว่าเก่า บัดนี้ตกหนักกว่าเก่า Kom den vej, skat. ที่ฟ้าปีน หิมะสิถมรถแล้ว พุ่นน่ะ Gå den vej, skat. แมวก็บ่ยอมคน แมวมันจั่งมีขนบาดนี้ Yeah. โอ้ย ปลาล้อรถ อ้าว ตื่นหิมะตกลงมาใส่ อู้ โอ้ ไป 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 เออ
Se. Snebold.
Ja, snebold. เฮ้ย Kom ind først, kom ind først, venter på bort fryser. Kom, kom hurtigt, hurtigt. หนาว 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 อยู่ข้างนอกโดนอะไร ไปโรงเรียนก็สิไปเรียนอยู่โรงเรียนอีก